สวัสดีค่ะ มาพบกับเจเบลนะคะ กับเพจนิสสัน สองพัน นิสสันสุดยอดโปรโมชั่น วันนี้จะจะพามาชมรถนิสสัน Almera คันนี้เลยค่ะ แต่งแบบไหนให้ดูหรู ดูแพง ดูมีสไตล์ พร้อมชุดสปอยเลอร์หลังแบบยกสูงจากค่ายอมอติส และก็ที่สำคัญฝากระโปรงหน้าสีดำและหลังคาดำนะคะ แม็กขอบ สิบเจ็ด เบาะหนังสีแดงเบนซ์ไปชมรถกันเลยค่ะ